หลังจากทรายสก๊อตหรือศิรณัฐสก๊อตเจ้าของฉายามนุษย์เงือกได้โพสต์ประกาศยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหลังโพสต์คลิปขณะตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมเหยียดคนไทยตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดงานนี้ค่ะเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาแชร์ข่าวทรายสก๊อตพร้อมข้อความว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับมันจะทำให้อะไรดีขึ้นงั้นแหละเอ้าลองมาสนใจเรื่องที่มีสาระกันบ้างดีกว่าไหมให้แสงคนที่ทำเพื่อธรรมชาติคนที่นำเสนอความรู้ดีๆแต่โดนไล่ออกอย่างไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดดูไหมเบียร์ไปเที่ยวทะเลบ่อยนะและรู้สึกชื่นชมขอสนับสนุนอะไรแบบนี้ค่ะและระบุอีกว่าผู้หญิงมานั่งเถียงกันเรื่องของแท้ของปลอมโคตรไร้สาระอันนี้ความเห็นโคตรจะส่วนตัวไม่ชอบก็เรื่องของคุณนะคะใครจะชอบก็ชอบไปเรื่องของคุณไม่ได้ห้ามให้ไม่ไปเสพส่วนนี้ว่าไร้สาระคนที่คิดว่าไร้สาระก็มีในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้ลูกท่านหลานเธอที่ไหนเราเห็นว่าสิ่งที่เขานำเสนอออกมาได้ดีเห็นแล้วก็อยากสนับสนุนเขานะหวังว่าพื้นที่ตรงนี้จะสามารถเป็นจุดสนใจให้ได้มากขึ้นค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN